มานี่ดิยายพิน เร็ว
<laughs>
นี่มา มาข้าวโพดเนี่ย
ทุกวันแวะทุกวัน มันคิดว่าที่นี่เป็นศาลเจ้าหรอมั้ง
เนี่ยข้าวโพดดีๆ จังวะ
เข้าก็เข้าก็แวะ เข้าก็เข้าก็ออกก็แวะ เข้าก็แวะ บ้าไงข้าวโพดแห้ง
ๆ เฮ้ย มึงจำไม่ได้ไง สมัยก่อนพ่อกับแม่น่ะ แกะเม็ดแล้วก็คั่วเกลือให้มึงกินไง
เออ
เฮ้ย ใส่เกลือใส่น้ำปลาเนี่ย
แช่น้ำป่ะ ไม่ต้อง ไม่แห้ง มันแห้งไหม
ไม่แห้ง ไม่แห้ง
คั่ว
คั่วได้เลยเนี่ย ใส่น้ำปลาเข้า มึงกินได้ทั้งวันเนี่ยวันนี้ มึงจะไปแจกใครวะ เดี๋ยวก็จะหาว่ามึงคนโบราณ เรามันเด็กรุ่นใหม่
เคยกันไหมพ่อจ๋าแม่จ๋า ข้าวโพดก้นที่อ่ะ ไปหาเก็บข้าวโพดก้นที่ที่มันแห้งๆ เนี่ย
เนี่ย แงะ เม็ดใหญ่ใหญ่ๆ เนี่ย
คั่วแล้วน้ำปลาใส่กินกับข้าวต้มอีกตอนเย็น
น้ำปลา น้ำปลา
ต้องน้ำปลา ต้องน้ำปลา คั่วให้แห้ง
เอา
ถั่วฝักยาวเนี่ย
ถั่วเนี่ย
ใครสนใจทักมานะเนี่ย แล้วใครบอกว่า
มะเขือเนี่ย
แหม อาชีพเป็นชาวสวนไม่มีเงินเนี่ย กำหนึ่ง 10 บาท มีกี่ฝักก็มันละเนี่ย
10 บาทเนี่ย
สนใจทักมาเลยนะ บ้านยายพินยายแตงนะเนี่ย 10 บาทเนี่ย ถั่วปลอดสารนะ
ขอฟรีก็ให้ ซื้อก็ขาย
ซื้อก็ขาย ขอก็ให้ ปลูกไว้เป็นไร่ ขายทีละเป็นโลอ่ะ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะ
นี่ไม่มี ไม่มี
ไม่มีเนี่ย หนอน
หนอนกินนี่
นี่แหละความสุขที่แท้จริงเนี่ยแบบเนี้ย นายตัวเอง
กินโชว์ยังได้เหรอ
ไม่ต้องล้างก็ได้ เพราะไม่ได้ใช้ยาอะไร
นี่พยาธิบ่ พยาธิไส้เดือนไป
อุ้ย ไส้เดือนที่ไหนมันจะไต่ขึ้นมาเป็นยอดถั่ว
เออ ใช่
เออ
เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่มี
เออ พยาธิไส้เดือนที่ไหน ไส้เดือนที่ไหนมันจะกินยอดถั่ว พูดไปเนี่ย
โอเค
คนบ้านนอกกันเนี่ย คนบ้านนอกของจริงของดีเนี่ย เดี๋ยวแกะก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆ คอยดูนะ เมนู เดี๋ยวสายๆ จะทำให้ดูจ้ะ เมนูนี้สุดยอดจริง
ไม่ต้องแจกกูนะ กูไม่กิน
ควันไม่มี